รยงจากด้านบล็อกโกเบกค่ะ ตอนนี้พร้อมแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้ขอมุมมองตลาดหน่อยสิคะวันนี้จะวางแผนยังไงต่อดีจะเล่นไหม <laughs> แค่กี่วันสองวัน
ช่วงนี้ ต้องบอก บอกว่าเล่นยากเนอะเพราะว่าจริงๆเนี่ย
ค่ะ
วันนี้ขึ้นไป test หนึ่งหกศูนย์เป็นแนวต้านสำคัญนะครับแล้วก็ย่อลงมาค่อนข้างแรง
อืม
จะเห็นว่ามีแรงขายกลุ่มหลักๆเนี่ยก็จะเป็นเรียกว่ากลุ่มรถยนต์ไฟฟ้า
ค่ะ อืม
อี วี นะครับ เนื่องจากว่ามันมีข่าว
ค่ะ
เอ่อเลื่อนการพิจารณาเนาะก็คือเหมือนตอนแรกๆเนี่ยคอรมอมันมีข่าวว่าคอรมอจะเอ่อ มีการสนับสนุนการซื้อรถอี
ค่ะ
วี นะครับ แต่ว่าจริงๆคือผมมองว่ามันไม่น่าจะทันปีนี้อยู่แล้ว แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าตลาดคาดยังไง ว่าจะเข้าในรอบนี้แต่สรุปก็ไม่ได้เข้าทำให้มีแรงเทขายทำกำไรในหุ้นพวก อี เอ จี พี เอส ซี
ค่ะ
เน็ก บี วาย ดี ก็โดนเทคลงมาหมดเลยนะครับทำให้ เซนติเมนต์เนี่ย ตลาดมันย่อในช่วงบ่ายนะครับแล้วก็มี
ค่ะ
บี ดับเบิลยู จี ด้วย for หุ้นเล็กนะครับหุ้นเล็ก
ค่ะ
fall พอแล้วหุ้นเล็ก fall เนี่ยตัวอื่นมันก็โดนขายด้วย
อืม
คือถ้าไปสังเกตดูเนี่ยตัวเล็กๆหลายๆตัวก็โดน take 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 ลงมาในช่วงที่ บี เอ่อ Better Work In เนี่ย fall
ค่ะ
นะครับก็เล่นยากนิดนึงเนาะตอนแรกๆนึกว่าจะสบายๆในช่วงปีใหม่
อืม นั่นน่ะสิ
อืม ตลาดช่วง
เจอตัวเดียวขายไปหมดเลย
ใช่ ใช่ครับตอนตอนบ่ายเล่นเรียกว่าเล่นค่อนข้างยากนะครับก็
อืม ค่ะ
แต่ว่าก็ยังเล่นได้นะก็คืออาจจะ ลดพอร์ตนิดนึงเพราะว่ามันไม่ผ่านแนวต้านหนึ่งหกห้าศูนย์อย่างที่บอกพอมันขึ้นมาเยอะอะดัชนีมันขึ้นมาเยอะ มันก็คนก็ขายลดความเสี่ยงลงนะครับ
โอ้แล้วอย่างนี้ทางโกเบกมีหุ้นตัวไหนที่แบบว่าสามารถที่จะลงทุนได้ในช่วงนี้บ้างคะ
วันนี้เรามองชัยโย นะครับชัยโย
ว้าว
เนี่ยต้องบอกว่าค่อยๆ ขึ้นมาแหละแต่ว่าช่วงท้ายก็โดนเทคอย่างที่บอกไปว่าพอ
อืม <laughs>
คือมันลงมันก็ลงมาแต่ว่าก็ก็ยังสวยอยู่ยังเป็นในอยู่ในเทรนขาขึ้นค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บขึ้นมาแท่งแรกๆอยู่
ค่ะ อืม
นะครับแนวต้านหลักๆอยู่ที่สิบเก้าเอ่อสิบสามบาทเก้าสิบ นะครับผ่านตรงนี้ได้เนี่ยก็มีลุ้นขึ้นต่อถึงสิบสี่บาทนะครับสิบสี่บาทแปดสิบนะครับสิบสี่บาทแปดสิบ
ค่ะ อืม ค่ะ
สามบาทเก้าสิบแล้วก็สิบสี่บาทแปดสิบแนวรับอยู่ที่สิบสามบาทนะครับสำหรับ
สิบสาม
ตัวจะอยู่วันนี้วอลุ่มวอลุ่มเข้าวันแรกๆเลยด้วยคือนึกว่าวันนี้นึกว่าวันนี้จะปิดสวยกว่านี้แต่ว่าก็โดนลงมาอย่างที่บอกว่าพอตัวเล็กๆมันโดนเทค
ค่ะ ท้ายตลาดอะเนาะอืม
ใช่ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น
นี่
บี อี ซี ครับ บี อีซี
บี อีซี
ยัง เรียกว่ายังแข็งอยู่นะครับปิดก็ยังปิดก็ยังสวยอยู่กลับมายืนเหนือ
ค่ะ
อี เอ็ม เอ ทุกเส้นนะครับแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี มีสัญญาณซื้อด้วยนะครับลุ้นผ่านเอ่อสิบสี่บาทสี่สิบนะครับจะมีต้านถัดไปอยู่ที่สิบห้าบาทสิบ
ค่ะ ไปสิบห้าบาทสิบนะคะ
เป็นไฮเดิมใช่
อืม
ลุ้นเทรนไฮเดิมได้นะครับแต่ว่าต้องผ่านสิบสี่บาท สิบก่อนนะครับแล้วก็แนวรับอยู่ที่สิบสามบาทห้าสิบ
ค่ะ
สำหรับบี
ค่ะ
อี ซี ครับ
โอเคเอางี้ทีเฟกละคะพี่
ครับพูดนะครับ
จ้า
ทีเฟกก็ ยังดีนะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตัวที่มันลงจริงๆมันคือหุ้นเล็กหุ้นใหญ่มันยังแข็งๆอยู่เนาะทีเฟกเลยยังพอโอเคยังเล่นได้อยู่
ค่ะ
นะครับ อืมถ้าเกิดว่ากลับไปยืน เก้าเก้าศูนย์ แนะนำว่าถ้า
ค่ะ
test เก้าเก้าศูนย์เนี่ยแล้วไม่ผ่านแนะนำเปิด short ดีกว่าสำหรับเจียวเจอตัวทีเฟกเนี่ยเพราะว่าเรามองว่า upside ตลาดค่อนข้างจำกัดแหละในช่วงท้ายตลาด
อืม
คือเอาง่ายๆว่าช่วงปลายปีเนี่ยต่อให้มันหุ้นมันขึ้นมันก็น่าจะโดนเทขายเพราะว่า volume มันไม่ได้ support นะครับมันเล่นสั้นๆมากกว่า
ค่ะ อืม นี่อ่ะนี้ทองคำนะคะพี่
ทองคำทองคำสวยนะครับจริงๆค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆเลยตัว
ค่ะ ค่ะ
Gold Spot เนอะมันเบรกหนึ่งแปดหนึ่งสี่ตอนนี้หนึ่งแปดหนึ่งสี่พอดีเนี่ยถ้าเบรกขึ้นไปปุ๊บก็ลองได้เลยนะครับไปทำกำไรแถวๆบริเวณ
ค่ะ
หนึ่งแปดห้าศูนย์ หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ได้นะครับ สำหรับทอง แนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย
รับ
นะครับ
แปดร้อยนะคะ
ครับ
เอาละครบถ้วนเลยพี่คิวปีใหม่ไปเที่ยวไหนไหมคะ
ตอนนี้ก็ตอนแรกๆว่าจะไป <laughs> แต่พอเจอโอมิครอนก็เอ๊ะลังเลนิดนึงว่า
เออลังเลแล้วใช่ไหม
จริงๆกลัวกลัวว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อหลังปีใหม่เนี่ยน่าจะพุ่งสูงขึ้นนะเพราะว่าสายพันธุ์นี้มันค่อนข้างเร็วแต่ว่าอาการอาจจะน้อยลงเนอะก็คือข้อดีก็คืออาการ
ค่ะ ไม่รุนแรง
ไม่รุนแรงเท่าใช่แต่ว่าการแพร่ระบาดก็เร็วนะครับใกล้วันก่อนนี้ห้าร้อยแล้วอ่ะแป๊บเดียวเองอ่ะจาก
อืม ใช
สอง่มีสิบรายห้าสิบรายก็ห้าร้อยราย
ค่ะ
เลขขึ้นค่อนข้างเร็วพอสมควรนะครับ
ต้องดูแลตัวเองดีๆเนาะพี่คิวแล้วก็ที่สำคัญสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยนะคะพี่คิว
สวัสดีปีใหม่ด้วยครับครับผม
ค่ะเอาล่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะคำแนะนำจากทางด้านพี่คิวนะคะคุณวัชเรนทร์ จงยรรยงจากบลโกลเบล็กนั่นเองนะคะ